โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บยี่สิบสองบาร์
มีคนบอกว่าถ้าแต้ม training ห้าห้าถึงสามพัน สามพันบวก จะจะซื้อ skin ใหม่ให้
เย้เปจัด
เนี่ยนะคริสต์มาสเหรอ
ไม่รู้กูไม่ได้ดูเลยวันนี้กูไม่วันนี้ตอนแรกกูจะไม่ได้มาวันนี้ตอนแรกจะไปวันจะไปวันเกิดแต่เปลี่ยนไปพรุ่งนี้แทนฮะ
ถ้าไปพรุ่งนี้เราต้อง
skin ใหม่ก็คริสต์มาส
พี่เฟิร์สอ่ะ
เรา
ไอโจทักทายพี่เขาสิ
อุ้ยป้ามา
เขาบอกให้ไปสามพันตอนนี้น่าจะพันแปดครับเพราะว่าผมไม่ค่อยได้ไปเล่นเลยไม่มีเวลาได้ไปเล่นเลยแบบทำแต่แก๊ง
ยังมึงจะเล่นขนาดนั้นเผื่อบางทีบวกมันก็บวก
กลัวสามพันหกยังทำได้
แล้วพ่อหนูอยู่ในช่อง
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
พ่อกูอยู่ในช่องด้วย
สวยท่านขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับผม ไม่คิดว่า
พ่อกูอยู่ในช่องแล้วกูเข้ามาถูกจังหวะพอดีเลยแล้วพ่ออยู่ในช่อง
แป๊บนึงเพื่อนไอปอนงานนี้ไม่ต้องช่วยกูแล้วแหละปอน
มาไง
ไอโจมึงด้วยมึงน่าต้องช่วยกูเหมือนกัน
ด้วย
อะไรวะเนี่ยไอโจมึงมึงดูดิ
กูมา challenge ในสัตว์หนูว่างไว้พรวันเกิดไง
พ่อลูกทะเลาะกันมีพ่อลูกทะเลาะกันโจ
ไหน
มึงดูดิมึงดูมึง stream ดิ
มึงมันสัมสันเอิ่มป้าใจเย็นๆนะ
ทำท่าไหว้ก่อน
ฮัลโหลเกลโกปะ
ทำอะไรไม่ถูกละ
ป้า
มิเกลโกไหม
หนูโกอยู่พี่
อ๋อ
เสียงพี่ดังมาก
โทษทีเพื่อนรัก
หนูอยู่ห้อง stream ไม่เห็นเหรอ
พี่เฟิร์สสวัสดีครับ
ใครจะไปรู้บางทีอยู่ห้อง stream มาเมาก็มีเยอะแยะ
แล้วต้นเด็กล่ะโกงหรือเปล่าแล้วแกทำอะไรอยู่หรอ
ทำไรเกลทำไร
เกลขอบคุณครับมีความสุขมากๆเช่นกัน
ตึงแท้ทำทำอย่าง
โอ้ย
เห็นอย่างอยู่
เกิดอยู่
ใครเกิดอ่ะ
พี่ก้าเกิดไม่กู
อุ้ยให้ birthday แล้วค่ะพี่ก้า
อุ้ยมีมีเพชรพอดีเลย
ใครวะก้าไหนวะ
ส่งบิดยังไงกูทำไม่เป็นนี่
จังหวะนี้
มันส่งบิดยังไงวะ
กินขนมดีกว่า
ตายให้ birthday ค่ะให้ birthday วะตาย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 
โอ้โหไอปอนแต่ถ้าเล่น training แต้ม
ว่าทำไม่เป็น
ขนาดนั้นต้องเล่นนานอยู่นะ
เกิดมากูยังไม่เคยส่งบิดให้ใครเลย
มึงมีตี้ไหมไอปอน
กูก็พูด
มอมอ
ตอนนี้แต้มกูแค่พันแปดครับไม่ได้เล่นเลย
ฟ้าน่าจะหลับก่อนนะหนูลงสตรีม
ขอบคุณสำหรับ follow นะครับผม
คือทำยังไงดีอ่ะคือส่งบิดยังไงช่วยบอกหน่อยใคร
มามีสร้างเสร็จแล้ว
อ๋อจังหวะพอดีจริงทั้งพ่อทั้งลูก
ก็ได้เร็วๆขอร้อง
เหตุการณ์นี้ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนนะครับ บังเอิญวันนี้ไม่มีอีกแล้ว
อันนี้บังเอิญจริง
คิดถูกแล้วแหละที่วันนี้ไม่ได้ออกไปไหนอะ <laughs> บังเอิญจริงเอ้าไหนบอกจำได้
พี่มินคือไรเสียงคุยกับโมเมนคนละเสียงเลยอย่าพี่อย่างนี้นะคะ
สรุปจำได้หรือบังเอิญ
พี่อ่านคอมเมนต์อยู่นะคะน้อง
<laughs>
ตอนนี้พี่อ่านคอมเมนต์มาอยู่นะลูกจะบอกให้
แต่ อ๋อบังเอิญมาเจอป้า
พี่มินไหนคุยกับหนูดิ
แล้วแบบ
อะไรเกล
ไม่เจอ
ฉัน
ไหนคุย
วันไหนเจอ
คุยกับแก
กับมู
วันเกิด
ทุกวัน
มินสิ
จะให้คุยอะไรกับมูมินอะมูมิน
ไหนเรียกมูมินสิ แม่
มูมินทำอะไร
เรียกกู เหี้ยบีบจมูกทำไม
มูมินทำอะไรอ่ะ
โจอยากทำอะไรไหม
กินข้าวยัง
แม่งคุยกับกูกับมูมินคนละเสียงเลย
ทำอะไร
เอา
เริ่มหุงข้าว
เกลคือแบบจังสั้น แล้วเดี๋ยวพี่มาพี่คุยพี่ไปทำงานก่อนจะเสร็จละ
จะออกไปกินข้าว
ไม่รู้
เสียงพี่เท่าไหร่เออ
เสียงยังไง อันนี้ก็เสียงปกตินะ
ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปกินข้าวกูก็ได้
แป๊บนึงหนูจะส่งบิดแต่หนูทำไม่เป็นเว้ย คือเขาส่งยังไงวะเวลาเขาส่งกันอะ
ตายห่าแล้ว
นี่มันก็เขียนอักษรกันใช่ปะ
เอาไม่ใช่หรอนะไอหนึ่งเคนะไม่ใช่บิตหรอ
ไอปอนไอปอนอยู่เปล่า
ไม่ใช่
เอามันคืออะไรนะ
ต้องหาเวกัสก่อน
อุ๊ย รูปโทรศัพท์สวยจัง ไหนอะแต่ทำยังไงอะเวลาเขาส่งอะเขากดตรงไหนวะ
เดี๋ยวนะอีคนที่พูดรูปโทรศัพท์เมื่อกี้ใครอ่ะ
นี่ไงนี่ไงเจอแล้วเจอแล้ว
ได้เวกัสสอบเสร็จหรือยัง
นี่ไง
นอนหมดแล้วมั้ง
Happy Birth
มันน้อยก็หยวนเดอร์เวิลด์
B
หมื่นบิตชัวร์
I R T D
อืม
หมื่นบิต
น่าจะใช่
หมื่นบิตที่อะไรกูไม่มีตังค์แดกข้าวแล้ว
<laughs>
นี่รู้จะทำอะไร ไอปอน
พี่หนูขอเลขไอดี Steam หน่อยครับ ต้อง add เพื่อนเชิญ
เกมอะไรอ่ะเล่นเกมอะไรกัน
เล่นอาร์ครับเล่นอาร์
ขอให้มีความ
ฮะเล่นอะไรนะ
อาร์คเซเวครับ
สุข
เดี๋ยวมาเล่นเกมด้วยนะขอไปก่อนงานจะเสร็จแล้วอีกนิดเดียว
ความสุข มากมาก
เหลือแค่ตัดต่อ
จ้า จ้า
เออจ้า อะไรล่ะโมมินจะเสร็จแล้วแต่พี่มินกลับมา
คิดอะไรก็ขอให้สมหวั
แป๊บเดียว
โอเคครับพี่มิน
ง
ครับ
ประสบ
ไปโจ
ความ
เราชมตรงนี้เสร็จแล้ว
สำเร็จ ใน ทุกเรื่อง
แต่สวยเนาะ
สวยทำดี ต้นไม้คริสต์มาสยังไง
อืม กูชอบที่สุดแล้วไอ้คริสต์มาสเนี่ย
เจอแต่ สิ่ง ดีๆ
เฮ้ยอันนี้คือ เฮ้ยไอโจขึ้นได้ด้วยเหรอ
มึงต้องไปดูข้างหน้าต้นคริสต์มาสข้างหน้ามันใหญ่
มีชีวิตที่ดี
ต้นคริสต์มาสข้างหน้า
มันนี่มันนี่
โอเค
ไหนต้นไหนอ๋อต้นเนี้ยเหรอ
เออปีนได้ด้วยนะ
อันนี้คือมันมันมันได้บิด
ใช่เหรอ
เออมึงลองปีน
จริงปะเนี่ยอันนี้คือบิดปะ พอละ แล้วก็ เป็นที่รัก
ไหน ปีนตรงไหน
ของ ทุกคน
เฮ้ย
ไปนานๆนะ
จริงเหรอ
ปึ้งไป
มึงซนเนี่ยว่ามึงปีนขึ้นไปได้ไงอ่ะ
ดีเลย
สิริอ่านดิ
อุ้ย ยังไม่ได้นะพี่ก้าขอให้มีความสุขมากๆคิดอะไรก็ขอให้สมหวังประสบความสำเร็จทุกๆเรื่องเจอแต่สิ่งดีในชีวิตครับเป็นที่รักของของทุกคนไปนะโอ้ยขอบคุณมากครับมิเกลเช่นกันนะครับขอให้ทุกคำอวยพร
เอาสิริไม่อ่านอ่ะ
ย้อนกลับไปหาเจ้าตัวด้วยนะครับมีความสุขมากๆเช่นกันครับผมขอให้เป็นเดือนธันวาที่ happy นะครับ
วิขอบคุณครับ
<laughs> ขอบคุณมากจริงๆครับแล้วก็ขอบคุณสำหรับบิดด้วย
วิขอบคุณค่ะ
อวยพรมาซะยาวเลย
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับผม
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
แหมไม่รู้จะตอบยังไงเลย มีความสุขมากๆเช่นกันครับผมขอให้เป็นหน้าหนาวที่ดีครับ
<laughs> หนูหนูสร้างห้องเสร็จยังครับลูก
เสร็จแล้วครับมีขอเลขดีสตรีมหน่อยครับ
มีปีนได้ด้วยอ่ะ ดูโอ๊ยอ่ะอ่ะ
เลขสตรีมนี้เหรอ
ต้อง add เพื่อน stream เชิญ
หนูมีเอาของหนูมาเดี๋ยวมีแอดไป
ไอ้โจเหมือนกูจะแย่นะ
ได้ครับ
ไม่แย่ไม่แย่
เลข
แป๊บนึงนะหนูดูอยู่
มึงปีน ขึ้นไปยังไงอ่ะ
เป็น อันนี้คุณไม่เป็นนะอันนี้คุณไม่เป็นนะ
เอาเหอะ
ส่งไปแล้วครับส่งไปแล้ว
ไม่อยาก
ไม่ได้ไปเล่นเลย เลขหนูส่งทางไหนอ่ะ อ๋อไม่เล่นละ
ในดิสเลยครับ